สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะพี่นะ400 บาท 3 องค์ 1,000 ค่ะ ฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามานะคะพี่ ถูกอกถูกใจติดต่อกันเข้ามาจ้ะวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกัน1ชุดนะคะพี่นะขอเน้นย้ำเลยนะพี่จ๋า1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่ถูกอกถูกใจติดต่อกันเข้ามาจ้ะ เรามาดูหมายเลขที่1ของ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะพี่นะ1เป็นเต่าปลดหนี้หลวงปู่เหลียวพร้อมกันเลี่ยมนะคะพี่แบ่งปันอยู่400 บาทจ้ะ เก่าสวยนะคะพี่ปลดหนี้ปู่หลิวพร้อมการเลี่ยม400 บาทค่ะ ปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่นะเป็นรุ่นปลดหนี้ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ มาในเลี่ยมนะคะพี่ขาพี่ๆรับไปพร้อมใช้ค่ะแบ่งปันพี่ FC อยู่400 บาท3องค์ 1,000 นะคะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หมายเลขที่1เต่าปู่หลิวแบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะหมายเลขที่2เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ แบ่งปันที่พี่ FC อยู่ที่400 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นหล่อเก่าๆนะคะพี่เก่าสวยค่ะ ถูกอกถูกใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นรอยจานด้านหลังของเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะพี่นะ หมายเลขที่2 400 บาทนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะหมายเลขที่3เป็นเหรียญปลาตะเพียนหลวงพ่อจงค่ะพี่ ด้านหลังมีตอกชื่อหลวงพ่อจงมีปลาตะเพียน2ตัวนะคะพี่ เหรียญปลาตะเพียนหลวงพ่อจงนะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่หน้าเก่าสวยค่ะ ขอบข้างเก่าๆค่ะพี่ด้านหลังมีร่องรอยการตอกชื่อหลวงพ่อจงนะคะพี่นะ แบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋าที่400 บาท3องค์ 1,000 นะพี่นะ พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะ หมายเลขที่4เป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ย2479ค่ะพี่ เหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะพี่นะมีชื่อมีบอกพศค่ะพี่นี่เป็นใบหน้าใบตานะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่อ่ะเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะพี่หมายเลขที่4ค่ะ นี่ค่ะยันหลังประมาณนี้ค่ะพี่พ่อท่านนุ้ยหมายเลข4 400 บาทจ้ะ เก่าสวยนะพี่นะ400 บาท3องค์ 1,000 จ้าอ่ะหมายเลขที่5เป็นพระปิดตานะคะพี่นะปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะ เก่าสวยเลยนะคะพี่ มีรอยจานหน้าหลังชัดสวยแบบนี้เลยค่ะ เก่ามากนะคะพี่ขาสำหรับปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะ นี่นะคะ รอยจานเก่าๆค่ะพี่มีรอยจานใต้ฐานก็มีนะพี่นะ อ่ะหมายเลขที่5 400 บาทค่ะ หมายเลขที่6เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อปู่สุขเก่าสวยแบ่งปันอยู่400 บาทจ้ะ พร้อมการเลี่ยมเนื้อหาเก่าๆนะคะ รูปภาพไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์มาค่ะพี่ขา ขอรูปถ่ายนะพี่นะเหรียญหล่อปู่สุขพร้อมเลี่ยม400 บาทค่ะ หมายเลขที่7ค่ะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะพี่ด้านหลังมีตะกรุดแบบนี้ค่ะ นี่นะพี่จ๋าเป็นรูปถ่ายขาวดำเก่าๆค่ะพี่ หลวงพ่อกวยนะคะพี่ด้านหลังมีตะกรุดนะพี่นะ มีตะกรุดเก่าๆค่ะแล้วก็มีนี่ค่ะพี่เก่าๆลายๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านในมีเป็นปั๊มตาแดงๆนะคะพี่ อ่ะรูปถ่ายนะคะพี่ขาหลวงพ่อกวยหมายเลขที่7 400 บาทค่ะหมายเลขที่8นะคะพี่นี่ค่ะ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยเช่นกันอันนี้เป็นหลังพยัญด้านในมีการปั๊มตาแดงนะพี่นะ เป็นรูปถ่ายขาวดำเก่าๆพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋ามีพี่ดูลายพยัญนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ อยู่ในเลี่ยมนะพี่นะแบ่งปันพี่ๆ FC ค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่400 บาท3องค์ 1,000 นะคะหมายเลขที่9ค่ะพี่เป็นพระคงเนื้อดินนะคะพี่นะ พระคงเนื้อดินค่ะพี่จ๋าเนื้อหาพี่เก่าๆนะคะ แบ่งปันนะพี่นะ นี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ นี่เป็นพระคงเนื้อดินนะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC นะพี่นะอ่ะหมายเลขที่9นะคะพี่ขา400 บาทจากเก่าสวยนะพี่นะเป็นพระคงเนื้อดินค่ะ หมายเลขที่10ค่ะพี่เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดด้านหลังชอชิ่งนะคะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะ เตารีดปู่ทวดหลังชอชิ่ง400 บาทนะคะพี่นะ เป็นเตารีดเก่าๆนะคะพี่ขามีคราบเขียวๆค่ะ แบบนี้เลยนะพี่จ๋า นี่ค่ะ เตารีดปู่ทวดหลังชอจิ่งค่ะพี่พร้อมการเลี่ยมเก่าสวยค่ะ400 บาทนะพี่นะอ่ะพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่แบ่งปันนะคะพี่ขาที่400 บาทยังไงโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะอ่ะหมายเลข11เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเอ้ยปู่ทวดนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโต400 บาทค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่นะเหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตเก่าสวยค่ะ แบ่งปันให้พี่ FC อยู่400 บาทนะคะพี่นะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ แบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋าแบ่งปันให้พี่ FC ที่400 บาท3 องค์ 1,000 นะคะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่นี่ค่ะใบหน้าใบตาพระอาจารย์ทิมเก่าสวยค่ะ ปู่ทวดเสียนโตหมายเลข11 400 บาทค่ะ12เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่เป็นพิมพ์ขี้ตาค่ะพี่องค์นี้นะคะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะ เก่าๆนะคะพี่ชมเนื้อหาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าพ่อเงินเก่าสวยหมายเลข12 400 บาทค่ะ13เป็นพระวัดพลับนะคะพี่ขาพิมพ์วันทาค่ะพี่ เก่าสวยนะพี่นะแม่บ้านแบ่งปันพี่ FC ที่400 บาท3องค์ 1,000 จ้ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการค่ะ ติดต่อกันเข้ามานะคะพี่นะเก่าสวยไปเลยค่ะพี่พระวัดพลับพิมพ์วันทานะคะพี่จ๋า หมายเลขที่ นี่นะพี่นะเก่าสวยค่ะวัดพลับพิมพ์วันทาหมายเลข13ค่ะพี่400 บาทนะพี่นะ รูปภาพไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ นี่เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาด้านหลังมีเขียนฉอฉิงเต็มค่ะพี่ ด้านหน้าก็มีนะคะพี่ขาด้านหน้ามีฉอฉิงทั้งหมด5ตัวนะพี่นะ อ่ะชมเนื้อหารายละเอียดนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ เตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาด้านหลังมีชอชิงค่ะ เขียนว่าน่าจะเขียนว่าเฉลิมพลค่ะพี่ ไม่ใช่มั้งพี่แม่บ้านอ่านไม่ออกนะพี่น่าเป็นแบบนี้ค่ะอ่ะ แบ่งปันพี่ FC อยู่400 บาทนะคะพี่หน้าหมายเลข14ค่ะ15เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาหลังจานนะพี่นะเก่าๆเลยค่ะพี่ ปิดตาคุกลักนะคะพี่ขาด้านหลังมีรอยจานเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะพี่นะ เนื้อหาความเก่านะคะพี่ขาแบบนี้เลยพี่ เก่าสวยนะคะพี่นะพระปิดตาค่ะพี่ คุกลักนะคะพี่ขาด้านหลังมีรอยจานเก่าๆค่ะ แบ่งปันให้พี่ FC นะคะพี่จ๋า หมายเลข15 400 บาทค่ะ16เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยัน5นะคะพี่ ปู่เอี่ยมหลังยัน5แบ่งปัน400 บาทค่ะเสมาหลวงปู่เอี่ยมเก่าๆเลยนะคะพี่นะ นี่นะคะ เหรียญเสมาปู่เอี่ยมด้านหลังเป็นอักขระลายยัน5ค่ะพี่ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่400 บาทนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะหมายเลข17เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเช่นกันนะคะพี่หน้านี่ค่ะ ปู่เอี่ยมหลังยัน4 400 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะพี่นะสำหรับองค์นี้ค่ะ นี่ค่ะพี่ร่องรอยความเก่านะคะพี่ขาเก่าๆไม่แพ้กันเลยพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่เอี่ยมหมายเลข17ค่ะพี่ด้านหลังเป็นยัน4นะคะพี่นะองค์นี้หมายเลข17หลังยัน4ค่ะ นี่นะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันเลยนะพี่นะหมายเลข17 400 บาทค่ะ18เป็นพระสังกระจายนะจ๊ะพี่จ๋า สังกระจายนะคะพี่นะเก่าๆค่ะพี่เป็นเนื้อโลหะหนักๆใต้ฐานมีร่องรอยการอุดนะพี่นะ นี่ค่ะเนื้อหาเก่าๆนะพี่ พระสังกระจายเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะ นี่ค่ะ นี่นะพี่นะมีร่องรอยการอุดเป็นแบบนี้นะคะพี่ค่ะเหมือนมีเม็ดมวลสารประปรายแบบนี้เลยค่ะ อ่ะหมายเลข18 400 บาทนะคะพี่นะ19เป็นขุดสระหลวงปู่เผือกค่ะพี่ ขุดสระปู่เผือกนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆนะพี่นะ ขุดสระหลวงปู่เผือกค่ะ แบ่งปันให้พี่ FC ที่400 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าสวยนะพี่นะพระขุดสระหลวงปู่เผือกหมายเลข19 400 บาทค่ะ หมายเลข20เป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่คุกลักเก่าๆลักล่อนๆนะคะ นี่ค่ะพี่ปิดตาหลังแบบลักล่อนๆค่ะพี่องค์นี้เก่าสวย400บาทนะพี่นะ ถูกอกถูกใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะพี่ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะพี่นะ อ่ะนี่เป็นพระปิดตานะคะพี่ขา พระปิดตาหลังแบบนะคะพี่มีการลงรักปิดทองเก่าๆรักล่อนๆแบบนี้เลยค่ะอ่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่400บาทหมายเลข20ค่ะเก่าสวยนะคะ21เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ2470ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ค่ะเป็นเหรียญเก่าสภาพใช้2470เก่าสวยนะพี่นะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่400บาทนะคะพี่ค่ะ3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกใจสนใจนะพี่นะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะ เสมาพ่อเดิม2470ค่ะพี่แบ่งปัน400บาท3องค์ 1,000 ค่ะ หมายเลข20เป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะคะพี่นะ ฝังตะกรุด1ดอกนะคะพี่นะพระปิดตาหลวงปู่โตะค่ะพี่ ด้านหลังมีอักขระลายยันต์หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่ พระปิดตาปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่นะเป็นเนื้อหาแบบนี้ค่ะพี่ เหมือนมีเกศาติดนะคะพี่นะ แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400บาท3องค์ 1,000 นะคะพี่นะ ถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่อ่ะหมายเลข22 400บาทค่ะ23เหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมค่ะพี่400บาทนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมเก่าๆค่ะ แบ่งปันให้พี่ FC อยู่400บาท3องค์ 1,000 ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่นะ อ่ะนี่เป็นหมายเลข23จ้ะ แบ่งปันให้พี่ FC นะจ้าพี่จ๋า400บาทค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมเก่าสวยค่ะ400บาทค่ะหมายเลข25ค่ะพี่ พระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะพี่ขา พร้อมการเลี่ยมขอบค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ปิดตาปู่สุขค่ะ แบ่งปัน400บาทนะจ๊ะพี่จ๋าถูกอกถูกใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพร้อมกันเลี่ยมจับขอบเก่าๆค่ะ25เป็นเหรียญหลวงพ่ออีค่ะพี่ค่ะพ่ออีวัดสัตหีบ2473พี่ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเนื้อหาเก่าๆนะคะ เราสวยนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบเนื้อหาเก่าๆค่ะ นี่เป็นร่องรอยห่วงเชื่อมด้านหลังค่ะพี่2473หลวงพ่ออีหมายเลข25 400บาทค่ะ26เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่มาแบบนี้นะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่แหวน400บาทนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่แหวนค่ะ แบ่งปันให้พี่ FC เลยนะพี่นะที่400บาท3องค์ 1,000 จ้ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ เป็นแบบนี้นะคะพี่ขาแม่บ้านได้มาแบบนี้นะพี่นะไม่แน่ใจว่าโดนอะไรมาค่ะพี่ นี่นะคะเหรียญหลวงปู่แหวน400บาทค่ะอ่ะ27นะคะพี่เป็นพระปิรันนะคะพี่ขาปิรันเก่าค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พระปิรันเนื้อหาเก่าๆค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ หมายเลข27 400บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้นะพี่นะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะหมายเลข28เป็นเหรียญรัชกาลที่5นะคะพี่ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนนะคะพี่ขา ขอบสตางค์เก่าๆนะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขา เหรียญรัชกาลที่ 5 ค่ะ หลังช้างสามเสียนแบ่งปันเลยจ้ะพี่ แบ่งปันอยู่ที่400 บาท 3 องค์ 1,000 นะคะพี่นะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ 1 องค์ 2 องค์ไปบ้านส่งให้ทุกรายการค่ะ อ่ะ หมายเลขที่29เป็นพระกิ่งเนื้อทองผสมค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่นะ กิ่งเก่าเนื้อทองผสมนะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ค่ะพระกิ่งเนื้อทองผสมค่ะ หมายเลข29 400 บาทนะคะพี่นะเหมือนเป็นคราบกาวหรืออะไรสักอย่างพี่ มาแบบนี้นะคะพี่ขาหมายเลข29 400 บาทค่ะ30เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะคะพี่นะมีชื่อหลวงพ่อมุมค่ะ เป็นพศ2517อายุ89ปีนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อมุมค่ะ400 บาทนะคะพี่ เป็นเหรียญปี 2517 อายุ 98 ปีนะคะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะจังหวัดศรีสะเกษ แบ่งปันนะพี่นะที่400 บาทค่ะหมายเลข31นะคะพี่ค่ะเป็นสมเด็จเก่าจ้ะพี่หลังอุนะคะพี่นะ สมเด็จเก่านะคะพี่ขาหลังอุพี่ชมเนื้อหาสมเด็จนะพี่นะเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ แบ่งปันให้พี่ FC ที่400 บาท3 องค์ 1,000 ค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ นี่ค่ะเก่าสวยค่ะพี่นี่ค่ะด้านหลังเป็นตัวอุชัดเจนแบบนี้เลยนะคะพี่นะ นี่ค่ะแบ่งปันนะพี่จ๋าแบ่งปันให้พี่ FC อยู่400 บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่32ค่ะ เป็นสมเด็จนะคะพี่ขาสมเด็จเก่ามีสีแดงๆสีฟ้าๆสีน้ำเงินแบบนี้เลยค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่นี่เป็น สมเด็จเก่าค่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่นานีค่ะ สมเด็จเก่าแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทค่ะ33เป็นสมเด็จวัดเกตนะคะพี่น่าเนื้อหาเก่าๆค่ะ แบ่งปันเลยนะพี่นาที่400 บาท3องค์ 1,000 ค่ะ ขอเน้นย้ำเลยนะจ๊ะพี่จ๋าแม่บ้านนะพี่นะ1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการค่ะพี่ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ นี่ค่ะพี่ด้านข้างนะคะพี่ขาอ่ะนี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลข33แบ่งปันอยู่400 บาทนะคะพี่จ๋า ถูกอกถูกใจพี่ๆนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ อ่ะนี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลข33ค่ะ34เป็นพิมพ์เส้นได้นะคะพี่ขาเก่าๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่สมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ มีคราบความเก่ามาแบบนี้นะคะพี่นะ อ่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า3องค์ 1,000 ค่ะ นี่นะคะพี่หมายเลข34 400 บาทจ้ะอ่ะ35เป็น เขาเรียกอะไรนะพี่พระถ้ำเสือนะคะพี่ขาองค์ใหญ่เนื้อหาเก่าๆนะพี่นะ อ่ะพระถ้ำเสือเก่าสวย400 บาทจ้ะ นี่นะคะ อ่ะเก่าสวยค่ะพี่พระถ้ำเสือหมายเลข35 400 บาทค่ะ36นะคะพี่เป็นพระเนื้อชินนะคะพี่ขาเก่าๆค่ะพระเนื้อชินเก่าสวยแบ่งปัน400 บาทนะคะพี่นะอ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ แม่บ้านนะคะพี่จ๋าขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะพี่ขาขอกราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ๆ084-915-8065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ขาสนใจนะพี่นะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะ ติดต่อกันเข้ามาจ้ะวันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า